ไปยัง
มื้อนี้พาน้องเซ่พามาอันนั้นบัดนี้ มาซื้อไก่บ่หรือมาซื้อเป็ด
มาละน้องปลา
<laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยหำ ฮะ
อันนี้แม่น้องเขาเลี้ยงปลา
อืม
แม่บอกเลี้ยงปลาแบบ
อืม
เอาไปอีหยังนี้
ปลายังล่ะ
บ่รู้
ปลาดุก
แม่ปลาดู มีกบอีก
เอากบก็มีบ่
ยอดเลย
นี่
ไส โอ้ ปาด อันนี้แม่พันธุ์มันหรืออีหยังมันเนี่ย
แม่มัน
แม่มัน
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใดตัวเพิ่นขายเอาตัวใดเอา
เราขายโลเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยป้าให้มันออกลูกก่อน
โอ้ปลามันออกลูกก่อน อันนี้อีหยังนี่ตัวนี้อีหยังเนี่ยเอา
เอาลูกหน่อย
ปลาดุกปลาดุกหยังปลาดุกยกมันดูยกมันดูปลาดุกหยังว่ามันสิบ่ตกบ่นี่ เอามันใส่ตัวปลาบ่แม่นตัวอ้ายบ่โอ้ยตัวปลาเลยมันบ่มีปลาแล้วตัวอ้ายตัว
อันนี้ โหด
โอ้พุ่นนะ
มันน่ะขึ้นบ่ได้
โอ้ อันใดไข่อันใดตัวใดตัวใดเพิ่นไข่
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเก่าค่ะ
นี่ป้าให้มันใหญ่ก่อนเด้อ
โอ้อันนี้ปลามันใหญ่ก่อน
งามเนาะ
แล้วนี่เด้อยู่ในหนองนี้เด้ในหนองเลยนี่มีอีหยังนี่
มีรอกบานออก
เป็นตัวนี้เป็นปลาธรรมชาติบ่ โอ้แล้วนั่นได้อีหยังนั่นน่ะ นี่เนี่ย
ป้า
ปลาหยัง
บ่รู้คือกัน
นี่นี่ไหม
ตัวใหญ่ตัว
บ่มายกมายกมาโอ้มันตกบ่ดิมันหักบ่ดิโอ้คือเป็นตาหักแต่ว่าโอ้ย เป็นตาหักแท้ไป ใส่
นี่ยัง
อีหยังนี่ หินน่ะเอาไว้เฮ็ดหยังเอา
ให้มันอันนี้
น้องอ้วนตัวนี้
ให้มัน อันนี้ เต่งตัวนี้โลก
ให้มัน โอ้ปลามันคืออันเดียววะ
เออ
โอ้ยมันหนักตัวนี้โอ้ ปลาดุกใหญ่ตัวนี้ โอ้ โอ้ตัวนี้ขายวะดิตัวนี้น่ะ
อือฮึป้าให้มันออกลูกโอเค
โอ้แม่พันธุ์มันบ่เนี่ย
เออ
โอ้ย ปลา
ปิ้งกินคือสิแซ่บเนาะ
โอ้ยบ่แซ่บดอกมันใหญ่ โอ้ยปลาตุกใหญ่ไหม
สามตัวคนนี้ก็
อันนี้บ่แม่พันธุ์มันตัวนี้นะ
อืมยังหลายอยู่ค่ะ
ตัวเมียตัวพ่อมันตัวใดเอา
บ่จัก
บ่จ้า <laughs> เขาเมืองจังไดว่าตัวเมียตัวพ่อมันตัวใดเอา บ่จัก <laughs> แล้วอีหยังมีหยังอีกไปพาไปเมืองดู เฮ้ย มีหยังอีกพาไปเมืองดู
เรียกกกม่วง
บ่
สวยงามมาก
โอ้บักพร้าว บักพร้าวนี่ก็ ว่ามันเขาลักไปกินเบิดแล้วบ่บักพร้าวนี่
อือฮึ
เขาว่ากินแล้วมันอันนั้นเด้เขา
มันบ่เป็น
เด้มีต้นเดียวขาว
โอ้ อันนี้คอกหยังนี่
ฮะ
คอกหยังตัวนี้
ขอไก่เอาออก
ขอไก่บ่มีไก่บ่
ไก่ค่ะ
เด้นี่นาเรางามเลย
โอ้เขาเข้าไปได้บ่ดิ เข้าไปเมืองไป ไปพาไอไปเมืองดูไป
เป็นรกข้างนอกมะพร้าว
โอ้ โอ้ถ้าเป็นแถวบ้านเฮาก็เป็นอันนั้นครับ ไร่นาสวนผสมเพิ่นว่าถ้าอยู่บ้านเฮาครับ แต่ว่าอยู่นี่คือสปป.ครับอยู่ บ้านนี้หยังตัวนี้เพิ่นเอิ้นบ้านนี้หยัง
หวาน
บ้านโพนคำบ่ หรือโพนสะอาด
หวานยังวะ
เฮ้ยบ้านเจ้าของก็จำบ่ได้บ่ฮะ ก็จำบ่ได้บ้านเจ้าของ
มันจำยากอะ
โอ้ยซื้อบ้านเจ้าของก็จำยาก โอ้มันเข่าไปเข่าหน้าแซงบ่นี่
เออเฮ็ดบ่เดือ
หึ
มันเกี่ยวแล้วก็ไทยเกี่ยวแล้วก็ไทย
ปีหนึ่งได้จักรอบ ฮะ
เฮ็ดหน้าสองฤดู
3-4 ดอกมันแหละ
3-4 รอบ แม่นบ่เนาะบ่แม่นตัวอ้ายบ่เนาะ
นี่เกี้ยวนี่นี่เกี้ยวนี่ก็ล่ำอีก
โอ้อันนั้นสิเกี่ยวแล้วเนาะนั่นเนาะ น้ำเอามาจากไสน้ำ
นี่ในจ้าตัวนี้
น้ำหนอง
เอามันคือจังบ่มีน้ำแล้วมันคือสิ
มัน ก็จูบออกไป
จูบเบิดแล้ว มีป้าได้มาปล่อยในนี่บ่หรือบ่ได้ปล่อย หอยได้เลี้ยงบ่หอยเอา หึ
ห้อย ห้อยบ่จ้าหันนี่อีหัว
ไส
นี่
อีหยังนี่
อีหัว
อีฮวก ฮวกหยัง
หัวกบ
หวีตัวไอ้มันบ่แม่นดอกคิดตะปาด <laughs> ไอ้ก็ฮู้อยู่อย่ามาตัวไอ้อันนี้มันคิดตะปาด โอ้นี่บ่อันสูบจากน้องนี่บ่ มันเบิดแล้วตัวน้องนี่น่ะโอ้มีกล้วยมีหยังพร้อม บักม่วงนี่ยามใดมันสิได้กินหน่วยนี่ หึ
เดือนหน้าคนนี้ยังเป็นหน่วยแน่หน่อย
บ่ต้นน่ะน้องอีหยังซั่นน่ะ ฮะ
ต้องหาวะ
โดย
ก็น้องว่าธรรมชาติ
โอ้อันนั้นปลาธรรมชาติ บักขามหยังนี่บักขามเนี่ย
หาหวานดิเป็นตัวนี้
ขามหวานใส่หน่วยมันอายบ่เชื่อแล้วอายบ่ได้กินแต่ว่าอายกินดู
มันมีหมากันดิมันบ่เปลี่ยน
โอ้โอ้อายเมิน <laughs> อันนี้อีหยังนี่ นี่เพิ่นเอิ้นอีหยัง
ปม
ฮะ
ปมน่ะ
โอ้ปมน้ำปมน้ำโอ้ อันนี้หนองธรรมชาติ
เสื้อกระจูบนี่น้องตัวเองเอา
มันมีปลาบ่บัดเนี่ย
นี่
ฮะ
นี่
โอ้
ในกลางนอกนี่
โอ้ปลามีอยู่ตัวนี้
นี่ป่ะ
โอ้
อยู่ในนี้ได้เทื่อก็มีปะนี่
บ่ ปลานิล
เน่ป่ะเนาะเดี๋ยวฮะหนูว่า
เอาไปเฮ็ดค่ะ
เน่อยู่หนๆเน่
ข้าวนี่ก็มีหน่ออีกบ่นี่ นี่มะขาม
ตัวนี้ก็มี
มะขามหวานมัน
นี่น้องหนอก
มีแต่บักขามหวานบ่แถวนี่แม่นบ่
ข้าวหวานค่ะ
โอ้นี่ก็น้องใหม่ตัวนี้น้องอันนี้
เนี่ยน้ำสร้างคนนี้ล่ะ
พวกโจ๊กเนี่ย
พวกโจก อันนั้นดิสร้างนี่ยังตัวนี้ โอ้ตีนเขาเป็นตาย่าน คือเป็นตาย่านแท้
โอ้ก้มนะ เอาใส่ลงดิน
ว้าพายไปเมืองบ่น่ะ สิไปรออ้ายตกสากเด้อ <laughs> รออ้ายไปรอสากแล้ว อยู่อ้ายลงสากบ่ได้เด้ <laughs> บ่อ้ายบ่เมืองดอกอ้ายย้าน มันมีน้ำบ่
มี
บ่โอ้อันนี้ถ้อยจะหันขึ้นมาใส่พี่ อ๋อ
เอาใส่หน้าด้วย
เอาใส่หน้าเลย หน้าพ่อใหญ่หยังพ่อใหญ่โตชื่อว่าหยัง
บ่จัก
แน่พ่อใหญ่เจ้าของก็บ่จากว่าดิอ้าว
พ่อมาจะเสะอยู่หรอ
ฮะ
พ่อมาจะเสะอยู่หรอมาได้สี่ห
จบไปอยู่เซ่มาบ่ เซ่หยังเซ่อันนั้นน่ะ
เมืองสุขุมะอันนี้
มึงคุสุมาอยู่หม้องใดฮะ
อยู่แพ้จำปาสักนะ
โอ้จำปาสักเฉพาะตัวเว้าคือจำปาสักจำปาสักก็สิเว้าแบบนี้เนาะ ตัวมาหยังตัวมาเยี่ยมบ้านบ่ มื้อใดสิกลับ
คนนะปีเป็นปีท้องปีนะ
บ่ได้มาเยี่ยมดอกแต่มาอยู่เลย <laughs> ถ้ามาโดนปานน่ะบ่แม่นเยี่ยมแล้ว โอ้เขายังไม่ขึ้นหน่วยห้องหน่อยโอ้ย
เขาพันปี
พันเตี่ยโอ้ยอ้ายบ่เชื่อหยังแล้วตัวเพิ่งมาเนาะ
เห็นไหมมันยังเตี้ย
<laughs> เอ้ยแม่นตอนนี้อ้ายฮู้มันเตี้ย เห็นอีหยังก็สิเว้าไปเรื่อยๆเว้ยโอ้ย <laughs> ไปซะละปะ เบิ่งแล้ว
เนี่ยปะ
หน้าพ่อใหญ่หยังก็เสีย
จักเขาก็มาโฮซื้อละ
นานมีแต่คน พื้นที่มาหากันบัดนี้โอ้อันนี้อ้อยหยังน่ะ อ้อยอันนี้บ่เอาไปปั่น
หอยดำ
อ้อยปั้น
อ้อยปั่น
อ้อยปั้นอ้อยปั้นกับอ้อยกิน
โอ้ เอาไปขายบ่หรือ
ขายก็มา
เขามาซื้อเอาไปปั่น
โตฝาก ใต้อยู่ไปปั่น
บ้านสวนบ้านสวนโอ้เป็นตาอยู่แท้เว้ย เป็นตาอยู่แท้หำ อยู่จักคนอยู่เฮือนนี่มีอยู่จักคน
อยู่ หาคน
ห้าคน
หกคนหกคนเธอคนหน่อย
หกคน สองคนน้อยพร้อมตัวเป็นคนที่เท่าไหร่
ข่อยล้านแล้ว
<laughs> ว่าโอ้ตัวมาอยู่เป็นคนที่เท่าไหร่ต้องถามจังซี่ <laughs> เอาซะละครับผม พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ